สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะได้ไปชมบรรยากาศพิธีบวงสรวงพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะ ในวันซ้อมใหญ่นะคะ ก็จะมีการซ้อมรำนะคะ แล้วก็มีการบวงสรวงด้วยนะคะ ต้อนรับงานช้างจังหวัดสุรินทร์เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ไปทั่วโลกนะคะพี่น้องของเราก็มาร่วมรำบวงสรวงพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง
ค่ะพวกเรานะคะมาจากอำเภอลำดวนค่ะนะคะเราจะเอารถมาจอดไว้ที่ วัดจุมพลสุทาวาสค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่
แล้วเราก็จะเดินออกไปทางประตู
เราจะได้ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์นะคะในการ
ด้านข้างของวัดนะคะ แล้วก็พาชมบรรยากาศทั่วๆไปก่อนนะคะ
พร้อมใจกันมาร่วมกันในครั้งนี้จำนวนมากกว่า แปดพัน คนด้วยกันค่ะ
ถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นการแสดงช้างรอบแรกณสนามแสดงช้างโดยปกครองจังหวัดสุรินทร์นะครับสำนักงานปกครอง เวลา สิบแปด ถึงเวลา สิบเก้าสามสิบ ครับงาน Light and Sound Elephant Show ครับงานแสดงช้าง โดยฝ่ายปกครองครับงานปกครองเป็นผู้ดูแลครับ งานแสดงแสงสีเสียงณ อำเภอณณปราสาทศีขรภูมิเช่นเดียวกันที่เทศบาลตำบลศีขรภูมิผู้ดูแลครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนครับเวลา สิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เป็นงานการแสดงช้างรอบสุดท้ายณสนามแสดงช้าง ปกครองจังหวัดและสำนักงานปกครองครับดูแล ในเวลา สิบแปด ก็จะเป็นงาน Light and Sound Elephant Show วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกาเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาครับเป็นการออกสลากการกุศลครับสำหรับกาชาดนั่นเองนะครับที่เวทีกลางงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์สนามกีฬาศรีนรงค์ครับปกครองจังหวัดเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบครับผม ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ตลาด
ห้าหนึ่งสองศูนย์สามเก้า การแสดงแสงสีเสียงณปราสาทศรีขอรภูมิวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะ
โอ้โห มี อ่าอย่างอย่างอย่าง ครับ
ค่ะก็มี
นี่ค่ะนางรำนะคะ นางรำที่เป็นเสื้อสีครีมหรือสีขาวนะคะ ก็จะเป็นนางรำจากอำเภอสังขะ อำเภอลำดวน อำเภอบัวเชษฐ์ อำเภอสำโรงทาบค่ะ
ทีมแรกเป็นอำเภอศีขรภูมิครับเสื้อเหลืองนะครับทีมเสื้อสีเหลืองแปดร้อยคน
เต็มยัง
ครับตอนนี้เทศบาลและต่อด้วยกองทัพนะครับที่เหลืองต่อจากกองทัพเป็นประวัติศาสตร์ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา น้องพึ่งนะคะ
ลำดวนค่ะ มารอบที่เท่าไหร่แล้วจ๊ะ
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเหมือนกันเลยเนี่ย ครั้งแรกเหมือนกัน เป็นยังไงคะ
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะมีความตั้งใจ
ตื่นเต้นมากๆซ้อมมานานไหมคะ ซ้อมมาซ้อมเยอะไหมคะ
ตั้งใจมากเลยค่ะ มาซ้อมที่เทศบาลเมือง
อ๋อเหรอ
ค่ะ ไม่ค่อยได้ไปซ้อมที่ลำดวนแต่ว่ามาซ้อมที่นี่เอา
อ๋อพี่ซ้อมมาสองครั้ง
แต่เป็นทีมลำดวนมาซ้อมร่วมกับเทศบาล
พี่ซ้อมสองครั้งแล้ว นี่ค่ะ สายนี้ก็จะเป็นสายสังขะลำดวนสำโรงทาบศรีนรงค์ สังขะลำดวนสำโรงทาบศรีนรงค์ บัวเชษฐ์บัวเชษฐ์นะคะ จะเป็นเสื้อสีขาวสีครีมเนาะ นี่
เอาวันน้ำยิงสวยกว่า
ระวังรถ ระวังรถ ให้รถน้ำออกไปก่อนลูก ตั้งแถวได้แล้วค่ะ
ของเสื้อสี
เอาละเอาเลย
สีแต่นะครับ ต่อจากที่มาเพชรก็เป็น
ไหนล่ะ ไหนอ่ะ
ครับเสื้อสีเหลืองนะครับลง
ยิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อย
เก้าถึงสิบสอง
เดี๋ยวเขาดังดังมาก็อยู่
พญานาค เวลาก็ใกล้มาเรื่อยๆครับขอให้ท่านได้ยืนประจำจุดของท่านไว้นะให้เรียบร้อย พวงมาลัยพวงมาลัยด้านในสุดเรา
ภาพเคลื่อนไหวด้วยครับ
ให้เป็นครูวงแรกครับ เพื่อท่านจะได้ดู
นี่ไม่ใช่ของเราป่ะ
ด้วย
นู้นด้วยค่ะ ถึงคน
มีบางท่านมาด้วยความรักความศรัทธาจริงๆอยาก
ของเราด้วยเนี่ย
มีได้เวลาซ้อมรำได้อยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับลำดวน เนี่ยผมถ่ายรูปประทับใจคนเดียว ใช่ถ่ายออกมาสวยครับ เนี่ยลำดับ
มาทำงานอยู่ที่ มาทำงานที่ แล้วก็อยากร่วมกิจกรรมดีๆที่นี่นะก็ร่วมสนุกสนานกันด้วย มาเป็นพิธีครับ เรียนเชิญท่านประธานได้ยกพาน เพื่อถวายพระปราง เพื่อประกอบพิธีบูชาครูครับปราง ยก มือที่สามครับให้ยกมือที่สามสามครั้ง ยกมือที่สาม หยุด จุดเทียนนะ
คิริครตเตจันตลิเค วิมาเน ทีเปรเททคาเมตรุวนะคหะเน เทวทุมหิเขเต เต ภูมาทยันตุเทวาชลทลวิสเมยคันธพนาคา ติกันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโลอายัมปทันตา ธรรมสวนกาโลอายัมปทันตา ธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาขอเชิญเหล่าเทพดาเจ้าซึ่งสถิตอยู่ในบนสวรรค์ชั้นกามภพก็ดี รูปภพก็ดีและอุม มหาเทพธิดาซึ่งสถิตในวิมานหรือยอดภูเขา ในหุบผาในอากาศในเกาะในแว่นแคว้นในบ้านในต้นพฤกษาในป่าชักในเรือนและในไร่นาก็ดี และยักษ์ยักษ์คนทันนาคซึ่งสถิตในน้ำและบนบกและอันที่ไม่ราบเรียบก็ดี อันอยู่ในที่ใกล้เคียงกันก็ดี ขอเชิญมาประชุมกันณที่นี้วันทิตวาอาจาริยังครูปะทังอคัจจหิสัพพอันตรายังวินาศสันติสัพพสิทธิภวันตุเต องค์การพินตุนาทังอุปนานังสัพปตินามังอาทิกัปเปสุอากัปโตปัจจปตุมัง ทิสวานะโมพุทธายะวันทานังสิทธิกิจจัง สิทธิกัมมังจิตทุกทางที่ได้ประสิทธิ์ประสาท วิชาหลายอย่างท่ารำก็หลายอย่างก็ขอเรียนเชิญท่านประธานและคณะ ได้บอกกล่าวครับน้ำครับขอเรียนเชิญครับผม เครื่องสัพพียกิจน้อยใหญ่ที่ถวาย ครับน้ำบริสุทธิ์โมเอ้ยเนอตาใหญ่เยิงครูเยิงจุยแตรจุยเฮาเนอ
สาธุสาธุ อาโมเว
โมเอ
ยุเมแสน้สายตาใหญ่ครูบาอาจารย์
ยโมเนอตาใหญ่ทางวีสดำโมปีคณาคณาก็
เอ่อเจ้าครูแผ่นตึกแผ่นมีแผ่นใดน้องจังหวัดสุรินทร์โมต้องครบสิบเจ็ดอำเภอ
เยเรื่องโมปีชายเวลาก็เอาครูบายเนาะโมพอง บานโม
อ๋อบานโมเรื่องทวัดถวายบวงสรวงเตียงแผ่นใดแผ่นตึกแผ่นมีน้องจังหวัดสุรินทร์เต็งออกทุกพื้นที่น้ำอันบริสุทธิ์งดงามเป็นนักหนาขออัญเชิญบรมครูบาทั่วทุกทิศาในแผ่นดินสยามแผ่นดินสุรินทร์ของเรา
โมพยาวมูเจียរបស់ កូនចៅ លឹកល គុណ បាទ
บรมครูเต็งออกบรมครูบานโมรับเครื่องสักการะบูเจียน้ำบริสุทธิ์แล้วเป็นน้ำร้อนหรือน้ำจันทร์นะคะตามที่บรมครูได้กำหนดไว้ดังนั้นจะเป็นน้ำหวานน้ำอันโอชะนะคะ
ท่านจะขึ้น
วันนี้ ท่านท่านรองท่านทราบในเรื่องนี้มากๆในเรื่องของดวงจิตอันเป็นดวงจิตอันศักดิ์สิทธิ์นะคะจ้า
วันนี้ท่านประธานนะประทับใจ ท่านรู้อะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
ให้บางโอนน้องบางโอนโกนเจ้าของจังหวัดสุรินทร์เก่งอ้อเก่งสิบเจ็ดอำเภอประนมกรเฮ้ยอันจึงบรมครูออยโมสถิตหโมเว
ผลไม้นะ โอ้เอ้ยเด้อครูบาอาจารย์ทั้งอ้อมีว่าโดนตาตูภูมิกับภูมิเจ้าที่
ยครูบาอาจารย์เก่งอ้อ บรรดาครูแนมเนาตึกหน้าสันทานนาทุกสารทิสาออยบานสถัดโมกนงบอนวันหาวถามมณฑลพิธีแล้วกนเจ้าเราในเอาเกียประธานลุรองผู้ว่าเต็งลุเนอำเภอเต็งปรมปิลตนบอำเภอบ้านโมเกิดเกียประธานเกิดสักขีพยาน
เอาโมปีกับปูตากลางก็เจริญ ครูบาอาจารย์ว่าครับ
อ๋อปีรองเฮ้ยอ่ะ
ลงมานองท่านครับ
อ๋อน้องใบใบโอ้
ยังไม่ยังไม่ครบครับ
มันเกินกรูแต่เนาะ
ท่านว่าอร่อยมากท่านประทานมานี่ท่านดีใจ
ท่านคะเมื่อสักครู่ได้สองแล้วนะคะ
ให้ท่านรถให้ครบ
จะครบสามครั้งนะคะฮะบางโอนฮะบางโอนเว้ยจุยฮาฮะโมเว้
ครบ ครับ ขอเรียนขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอด้วยครับ
ยโม
ขอเรียนเชิญครับ
ใน ประธานท่านครบแล้วนะคะขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอ
ขอเรียนเชิญครับมาช่วยบอกด้วยนะครับ ครับขอเรียนเชิญทุกท่านครับ
ทุกท่านเลยนะคะท่านคะท่านเป็นนายอำเภอที่ยิ่งยวดในเรื่องของการบริหารแผ่นดินสุรินทร์ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะท่านนายอำเภอคะได้มา เอ่อแสดงความกตัญญูรำลึกบูชาครูเนื่องใน งานช้างหกสิบปีนี้ลูกหลานบานโมเรื่มทวัดทวายโมเตียงประปิลตนับอำเภอสมอัญเจิญบนบารมี โอ้ยโมรับตรึงบูเจียฮะใหญ่เจียงภาษาเขมรใหญ่เจียงภาษาเลียวใหญ่เจียงภาษากล้วย
โอ้ตาใหญ่ถ้าจะง่ายหน้าเนียงเอ
โนแมะซอมไซ้โนเทาแมะเทาครบนะจะจั่วครบนะโจรับเครื่องบวงสรวงเครื่องเส้นสังเวยแน่โจครบนะ
ย ตาใหญ่ถ้า เอานะครับ ก็เสร็จ
นะคะขอบพระคุณมากค่ะขอเชิญผู้แปลอักษรกลับไปยืนที่เดิมนะคะที่จุดรำที่เดิมค่ะ ปรบมือให้กับหกสิบคอช้างด้วยค่ะ
ทั้งสามอำเภอครับท่าตูมสนมแล้วก็ชุมพลบุรีครับ ได้สัญลักษณ์ออกมาหกสิบปีการช้างหกสิบปีครับ เราอยู่ข้างล่างเราจะมองไม่เห็นเดี๋ยวท่านเคยดูภาพที่จะ สื่อจะได้นำออกมาเสนอให้ท่านได้ชม ว่าภาพนั้นเป็นอย่างไรเอ๊ะเรายืนอยู่ตรงนี้นี่นะ
ค่ะเราได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะของการร่วมสร้างประวัติศาสตร์จังหวัดสุรินทร์ของเราในปีนี้นะคะถือว่ายิ่งใหญ่จริงๆนะคะสำหรับพิธีใน
การแปลอักษร อ่าใช่ครับ
วันนี้แล้วก็ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะซึ่งเป็นวันเปิดงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์นะคะ หกสิบ ปีของงานช้างจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะพร้อมกันเวลาเดิมนะคะ
เวลาเดิมครับ สิบหกนาฬิกานะครับ พี่น้องชาวที่อยู่ไกลได้ต้องเดินทางมาล่วงหน้า
ค่ะแล้วก็
นะครับพี่ครับ
มีการปิดการจราจรในวันนี้นะคะ
เดี๋ยวเราจะ